สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Nest Gamer นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมา สร้าง เรียกว่าสร้างอะไรนะ แบบ สร้างแมป แต่ไม่แจกนะ ทำให้เป็น <laughs> นี่คือความโง่ส่วนตัว ก็ประมาณนี้ แมป เป็น แมป PVP นะคะ ถ้าผมตั้งชื่อช่องเป็นเน็ตคุงเกมเมอร์นี่จะเข้ากันไหม เนี่ยเน็ตคุงเกมเมอร์ แต่ผมยังไม่ได้ตั้งนะ ยังไม่ได้สร้าง ยังเป็นเน็ตเกมเมอร์อยู่เลยนะ อ๋อ ยังไงต่อชึบ ให้มันมี ลวดลายและสีสันนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม มีน้องคนหนึ่งนะครับ มาขอว่า คลิปก่อนนะฮะให้ผม ไอ้นั่น ให้ผม พูดหน่อยนะฮะแบบอัดคลิปแล้วก็พูดไปด้วยนะไม่ต้องใส่เสียงประกอบ ก็ได้ครับผม เดี๋ยว ประมาณไหนดี เอานี่มาด้วยมั้ง แล้วก็ ใส่ไปประมาณนี้ ชึบปึ๊บปึ๊บ ก็ผมสร้างไม่เก่งนะ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าผมสร้างไม่เก่ง ประมาณนี้ เสียงผมเบาไหม ถ้าผมพูดเสียงเบาก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าแบบ ดูใน YouTube แล้วเสียงดังก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าเสียงนี่แบบโอเคไหมหรืออะไร นะ วางไป เวลาผมพูดแล้วฟังแล้วมันสนุกเหรอ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็แล้วแต่คนดูเลยว่าจะชอบแบบไหน ประมาณนี้ แล้วก็เอาไอ้นี่มา ประมาณนี้ เดี๋ยว เอาแบบเหล็กดีกว่าเนาะ เอาหยิบผิดอันอีก โถ่เอ้ย ชึบปึ๊บ ประมาณนี้ ก็ผมใช้เวอร์ชัน 1.1.0.5 นะฮะ เพราะถ้าต้นน้ำดูก็ ช่วยบอกเขาด้วยนะฮะว่าผม ได้ Minecraft แล้วนะ แต่ก่อนนี่ลบไปแล้ว นึกว่าจะหาโหลดไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณ พี่ต้าด้วยนะครับผม Over Gamer TV นะ ที่ทำลิงก์ให้ผมโหลด นะครับ ถ้ามีพี่ต้านี่ผมคงไม่ได้ Minecraft มาแคสนั่นแหละ ชึบ แล้วก็ ประมาณนี้ฮะ ง่ายๆฮะ สร้างแป๊บเดียวเอง ประมาณไหน ตรงนี้ปะ ชึบ ชึบ อ่ะ น่าจะพอดีนะ ได้วะเฮ้ย เนี่ย เป็นแบบธรรมดาธรรมดา ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ใช่ว่าจะสร้างใหญ่โตอะไรนะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวันจันทร์เนาะ เสาร์อาทิตย์นี่แบบลงคลิปกันรัวๆนะ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะหาสีมาใส่ แดง ปะทะกับน้ำเงิน อ่ะ ชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะฮะ ต้องทำอะไรหลายอย่างเลยนะ แล้วก็ที่เหลือนี่จะเอาไอ้นี่ใส่นะ ดูแบบให้มันมีสีสัน เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งทีหลังเนาะ ถ้าแบบอัดคลิปแล้วมันไม่ทันนี่ก็ ไม่รู้ด้วยละ ก็ไว้มาต่อกันใน part หน้านะครับผม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ทุยไม่ใช่แหละ ยังไม่จบคลิปเสีย ข้อความอะไรเนี่ย ให้ใช้อันไหนเม้นมา เป็น ช่องอะไรจำไม่ได้ ชึบ ปึ๊บ ประมาณนี้ ก็ คนติดตามก็กี่คนวะ 76 คนนะฮะ ก็อยากให้ถึง 80 คนเร็วๆเลยนะฮะ ก็เละๆอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะสวย ข้างบนนี้ไม่ต้องมีหรอกมั้ง ผมเป็นคนที่สร้างอะไรไม่เก่งนะฮะ ชึบ นี่ เปิดเสียงขึ้นอีกสักหน่อย ชึบชึบ ก็ประมาณนี้นะฮะ ที่ผมพูดว่าประมาณนี้นี่ผมพูดกี่รอบแล้ววะเนี่ย ก็ตามนั้นเลย ตามนั้น โอเคครับผม ประมาณนี้เนาะ ชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ เอา ไม่ได้เหรอ ก็ไม่รู้ ลืมไป ประมาณนี้ สร้างมาข้างๆ ข้อความอะไรเยอะแยะเนี่ย มีแต่ YouTube ทั้งนั้นเลย KRK นะ อ้าว อ๋อ พื้นที่หมดนะฮะ ก็เลย ก็ค้างนิดหน่อย นะครับ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ต้องใช้สมาธินะฮะ โอ๊ย รู้สึกหัวร้อน แค่สร้างแบบนี้ผมก็หัวร้อนละ นั่น เอาแล้วไง ชึบ นั่นไง มันจะสร้างเสร็จสักทีไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ง่ายๆฮะ นี่เรียบร้อย ของนี่ก็ไม่มีอะไรมากฮะ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ดาบ2อัน ชุด2อัน จึ๊บปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ เนาะ อ่ะแล้วก็ แค่นี้มั้ง น่าจะแค่นี้ ชึบ อ่ะ เดี๋ยวลืมใส่อ่ะ ก็จะวางเป็น ชึบปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ ใส่ชุดเกราะชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ดาบ อ่ะ ทางนี้ด้วย ชึบ อ่ะประมาณนี้ลืมดาบ สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือแอปเปิลทองธนูนี่จะไม่ใช้นะเพราะว่าสู้ระยะใกล้นะฮะ อ่ะ ฝั่งสีแดงและฝั่งน้ำเงิน ก็ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถใช้แอปเนี่ย แอปอะไรอะจำไม่ได้ อมเล็ตอะไรสักอย่างนะฮะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ก็สามารถใช้เล่นกับผมได้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะแบบ พวกพี่ต้าพวกต้นน้ำอ่ะใครอยากเล่นก็เข้าเซิร์ฟผมได้ แอปเปิลทอง มัวจะพูดเนี่ย ลืมหมดละ ชึบ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอ กี่ไลค์ดี6ไลค์นะฮะขอ6ไลค์นะ